เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งยอดพุ้นน่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนเด้พุ้นน่ะ กากซากขึ้นจังซี่ มองเห็นชัดบ่ เห็นบ่ ขนาดเสียบถิ่มไว้ซื่อๆนี่ น้ำก็บ่ค่อยได้หดซ้ำเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ มันก็เกิดยอดเกิดหยังขึ้นมาหมดนี่ จังซี่ก็ได้ อันนี้คือเสียบเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่ามันง่ายสำหรับผักปังนะพี่น้อง ผักปลังแดง เห็นบ่ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งผักปลังแดงยอดใหญ่ๆงามๆคือเก่าล่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ พุ้นน่ะ ยอดเต็มเลยพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ ยอด มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ ให้พี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ ชัดขึ้นเลย นี่นะ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลย ยอด ก็สิมาเก็บ เก็บแล้วผมก็สิเอาอันเครือมันไปขยายปลูกไว้อีกทีนึง การปลูกพี่น้องก็ถ้าเบิ่งเด้อ เพราะว่าปลูกน่ะมีสองกรณีพี่น้อง เฮาจะตัดเป็นท่อนจังซี่ ไอ้เครือมันนี่เห็นบ่ เดี๋ยวพี่น้องผมจะให้เบิ่ง เคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้ว เฮาจะตัดเป็นท่อนปลูกเลยก็ได้ เพราะว่ามันมีนี่จังซี่มันจะขึ้นมาตามซอกใบมันน่ะ หรือว่าเฮาจะไปชำไว้ ผมก็ชำไว้ส่วนหนึ่งแหละพี่น้อง แต่ว่ามาพาพี่น้องเบิ่งอันนี้ก่อน เห็นบ่ ยอด ยอดใหญ่ยอดงามอีหลีพุ้นน่ะ แดดก็กำลังขึ้นประมาณนึงเนาะ มันก็อาจจะเฮ็ดให้แสงมัน แต่ว่ายอดพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องเห็นกับตาชัดๆเด้อพุ้นน่ะ ยอดอัวอีหลีพี่น้องช่วงนี้ เดี๋ยวผมเก็บยอดเก็บหยังออกหมดแล้ว ผมก็สิล่าเอาเครือมันไปปลูก ตอนปลูกเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งพร้อม เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งยอดพุ้นน่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนเด้อพุ้นน่ะ กากซากขึ้นจังซี่ พี่น้องก็ถ้าเบิ่งตอนที่ผมปลูกเด้อ อันนี้ผมมาเบิ่ง แล้วก็สิมาตัดนี่ก่อน อาจจะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนตัดเนาะ เพราะว่าผมเคยถ่ายแล้ว แต่ว่าตอนปลูกเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งยอดพี่น้อง ก็จะตัดออกหมดแล้วก็สิเอาเครือมันนี่แหละ เอาไปปลูก เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งตอนอันที่ชำไว้พี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง ส่วนที่ชำไว้บ่ได้เฮ็ดหยังเด้นี่พี่น้อง กระถางอยู่อันหน้าสวนนี่แหละ เห็นบ่ เอามาปักถิ่มๆไว้ เห็นบ่ มันก็เกิดเต็มหมดเลย อันนี้สแลมที่จะเอาไปล้อมรั้ว เห็นบ่พี่น้อง นั่นน่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง บ่รู้ว่าแสงมันสิเฮ็ดให้พี่น้องเห็นชัดบ่ เห็นบ่ ขนาดเสียบถิ่มไว้ซื่อๆนี่ น้ำก็บ่ค่อยได้หดซ้ำเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ มันก็เกิดยอดเกิดหยังขึ้นมาหมดนี่ จังซี่ก็ได้ อันนี้คือเสียบเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่ามันง่ายสำหรับผักปังนะพี่น้อง ผักปลังแดง เห็นบ่ แค่เอามาเสียบถิ่มไว้ หดน้ำตั้งแต่เทื่อแรก เอามาเสียบไว้แล้วก็บ่ได้หดอีกนี่พี่น้องนี่ มันก็บ่เป็นหยัง เห็นบ่ มันก็ขึ้นยอดเต็มจังซี่ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้นี่ เอาไปปลูก แต่ว่าแม่นเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้ เฮาเอาเสียบลงดินหดน้ำ มันก็คราวเดียวพี่น้อง อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ขึ้นใหญ่จังซี่แหละ เห็นบ่ เนี่ยยอดมันน่ะ เห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นบ่ ขนาดเสียบไว้ น้ำก็บ่ค่อยได้หดซ้ำ หดตั้งแต่เสียบทีแรก นั่นแหละ ตอนปลูกพี่น้องก็ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง